เรียนรู้พุทธประวัติไปกับ AR พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่า สิทธัตถะ ประสูติในวันศุกร์ขึ้น 15 ค่ำเดือนวิสาขปีจอก่อนพุทธศักราช 80 ปีณสวน ลุมพินีวัน มีพระราชบิดาของพระองค์คือ พระเจ้าสุทโธทนะกษัตริย์แห่งกรุงกบิลพัสดุ์แคว้นสักกะ พระราชมารดา คือ พระนางสิริมหามายา ต่อมาเทวดาและพระพรหมจากหมื่นจักรวาล อัญเชิญท้าวสันดุสิต พระโพธิสัตว์ให้จุติจากสวงสวรรค์เพื่อมาอุบัติและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระนางสิริมหามายาได้ทรงพระสุบินิมิตว่ามีช้างเผือกเข้ามาสู่พระครรภ์และทรงพระสุบินิมิตอีกว่าพระองค์ประสูติท่ามกลางดอกบัวณใต้ต้นสาละ พระนางสิริมหามายาเสด็จไปประพาสที่สวนลุมพินีวัน และประสูติพระราชโอรสใต้ต้นสาละ ในขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติพระองค์ทรงดำเนินด้วยพระบาท7 ก้าวบนพื้นที่ที่บานเต็มไปด้วยดอกบัวและมีเทวดาสององค์คอยรองรับพระบาท หลังจากประสูติได้7 วันพระนางสิริมหามายาก็สิ้นพระชนม์